สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มา unbox นะครับ เป็นของชิ้นไม่ใหญ่มากนะ ก็มีรอยบุบนิดนึงนะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับว่ามันคืออะไรเอ่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ผมก็สุ่มๆมานะครับว่าน่าจะใช้ได้นะ หวังว่านะครับโอ้วันนี้ไม่ใส่ถุงมือนะ เสี่ยง เสี่ยง เสี่ยงโดนบาดมาก อืม มีกล่อง อ้าว ไม่ใช่กล่องครับ มีแบบ โอ้ กันกระแทกครับ กันกระแทกแบบใช้ อ่า กล่องกระดาษนะ อันนี้เป็นเหมือนเคสนะครับ เคสของ Insta สามหกศูนย์ ที่เอ่อเป็นรุ่น Ace Pro นะครับ โอ้ ทำไมมัน เหมือนมันเย็นๆเลย เฮ้ย มีมีเส้นๆด้วยคืออะไร ออกมาจาก ออกมาจากเครื่อง โอ้เพิ่งออกมาจากเครื่อง สามดี ปริ้นเหรอฮะ มีเส้นด้วย โอ้โห แล้วก็แบบ เสี่ยงต่อการขาดเหลือเกินนะฮะ ไม่รู้ขาดหรือยังด้วยนะดูนะอืม น่ากลัวแท้ ก็ใครสนใจนะครับ นี่มีที่คล้องด้วย <laughs> แล้วก็ที่ปิดฝาเลนส์นะครับ แต่ว่ามันน่ากลัวยังไงไม่รู้นะ ปิด ปิดได้อยู่แหละนะ เดี๋ยวต้องไปลองกับตัวจริงนะครับว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดว่าใส่ไม่ดีเนี่ย มีขาดนะ <laughs> นะ เออ อ่ะ วันนี้เอามาให้ดูประมาณนี้ครับ นี่ ของแบบเหมือนเพิ่งปริ้นออกมาจากเครื่องนะครับ ยังมีแบบ เนี่ย เศษของ ทรี ดี ปริ้นอยู่เลยนะแม่อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ